วันนี้ผมมาทำยาง tubeless บนขอบล้อที่ไม่ใช่ tubeless นะครับ และก็บนยางที่ไม่ใช่ tubeless ด้วย ก็ทำไปแล้วเมื่อวาน ทีนี้ตัวยางตัวนี้เป็นพานา Panaracer CG CX นะครับ ไม่ใช่ยางใหม่นะ ยางวิ่งไปแล้วอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยโลนะครับ ก็ตัวข้อดีของยางเขานะ ยางตัวนี้มันจะรับลมยางได้ตั้งแต่ สามสิบ นะครับ ลมยางต่ำ ยางไซโคคอร์สเนาะ ก็จะมีมีดอกอย่างนี้นะครับ ยางไซโคคอร์สส่วนมากก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะครับ ก็ขนาดก็จริงๆมัน สามสิบสอง แต่วัดได้แค่ สามสิบ นะครับ คือไม่ว่าจะขอบอะไรก็วัดได้ สามสิบ สามสิบเอ็ด เต็มที่แล้ว อ่าแล้วเราก็จะมีความเร็วบนยางนี้อยู่แล้วนะ เทียบแล้วกับ อ่า ทีนี้ประเด็นคือใส่น้ำยาของ Stans ไปหนึ่งขวดสองออนนะครับ อ่า ยางขึ้นขอบปกติขึ้นได้นะ เพราะว่าเรายางงัดมาเนาะ แต่ทีนี้หนึ่งวันประมาณ สิบแปด ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย น้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำยา น้ำยามันก็อุดรูได้ไม่เยอะนะครับ ตรงขอบมันไม่ออก ตรงขอบมันไม่ออก มันไปออกนี่ ตามแก้มยางที่มันเป็น เป็นใยถักเนี่ยเป็นเคปล่านะ ตามสเปคมันเป็นเคปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะออกตรงนี้แทน ก็คือเราก็ต้องกลิ้งแก้มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะมานั่งนั่งกลิ้งทั้งคืนก็คงไม่ได้อะแต่ไอ้ตรงรั่วเนี่ยเวลามันรั่วมันรั่วตรงนี้นะ มันรั่วด้านข้างอย่างนี้ มันไม่ได้รั่วแก้ม แต่พอดีว่ายางตัวเนี้ยมันเป็นยางยางเก่า เออ มันก็เลยออกนี่ฮะ นี่ข้อเสียของพานาตัวนี้เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนมันเป็นแบบชั้นเฉพาะของเขาอะตรงนี้ตะแก้มเนี่ยมันจะนิ่มเป็นพิเศษ เพราะว่ายางยางไซโคคอร์สเนี่ยมันจะต้องรับ คือลมยางมันต่ำเนาะ มันก็เลยต้องแบบให้มันยืดหยุ่นตรงนี้ได้ แก้มนี่บางมากเลยนะครับ เคยโดนหินบาดจนขาดแล้ว ขาดเป็นรอยอย่างนี้เลย คันอื่นนะ เนี่ยมันจะมาออกตามเนี่ยเห็นไหมครับ ตามขอบเนี่ย เดี๋ยวถ้าเอาน้ำลงนี่ปุ๊บมันก็จะฟูดขึ้นมาเลย แต่เราก็จะแก้โดยการกลิ้งยางไปเรื่อยดูครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ลองดูเดี๋ยวอัปเดตต่อไปครับ ขี่ไซโคคอร์สกันครับ